อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับ ผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ้หนุ่มมือขวานนะครับ หรือหัวหน้าแก๊งขวานซิ่งของเรานะเฮ้ยหัวหน้าแก๊งขวานซิ่งนะครับ ก็เออร์เลอร์นะครับ ตำแหน่ง jungle นะ อันนี้ก็ เอามาแก้แวนโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมาฟาร์มไปก่อนต้นเกมนะ ตอนนี้ผมจะเล่นสาย full damage เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะขึ้นเป็นพวก Diminisher มาแทน Omni Arm นะ เพราะว่าแวนมันค่อนข้างแรงครับ มัน flick หนีเราได้ เราก็สู้มันยากอยู่นะครับ เออ จัดไปครับ คือตัวมันแก้ carry ขาตายก็จริงนะ แต่เราอย่าลืมว่าฝั่งข้ามมันก็มีเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น support หรือ mage นะ เออ มันช่วยกันขัดจังหวะเราได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ใจเย็นๆนะ เออ จัดไปครับ อันนี้ก็ full damage เลยนะครับ ผมยังไม่ค่อยสับนะ ผมจะเก็บสับไว้แบบว่าสับ ตีธรรมดามันไวกว่านะครับ เออ อ้าว เอ้ยนี่มันไล่นะครับ ไอ mage ตัวนี้ mage ที่จริงใจนะ เล่นได้เพื่อน เล่นได้เพื่อน โอเคครับ ทีมผมแม่งติ่มว่า ทีมกูติ่มว่าเฮ้ย เดี๋ยวกูโดดยัดเลยนะ ผมจะเล่นแบบไม่ติ่มแล้วกันตอนนี้ re rank มาไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามาเล่น หลายวันแล้วค่อยมาเล่นนะ <laughs> ไม่ได้เล่นตั้งแต่แรกนะครับ โอเค เดี๋ยวโดนยัดเลยนะ ขอสับกระโหลกทีดิ ขอสับกระโหลกทีดิวะ โอ้โห แวนหนีได้ โอเค ถอยนะ อันนี้ผมโดดออกดีกว่านะครับ ดูจากดูจากทรงแล้วเข้าไปน่าจะแตกว่ะ <laughs> เอ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สับไปดิ มังกรก่อน มังกรก่อนเพื่อน มังกรก่อนเพื่อน มังกรก่อน กูยอมตายนะ เอาดิ เออ จะตายก็ตายนะ กลัวมังกรแรกมา มาดิวะ สับกะโหลกพันสี่ บอกเลยถ้าได้ดาบแดงนี่สับแวนทีเดียวน่าจะตายอยู่นะ แบบโดดย่ำหัวรูปสับหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ปุ้ม เอ้ยเล่นได้สุดได้ เอาสุดได้เพื่อน เอาสุดได้เพื่อน เฮ้ย เอาสุดได้เพื่อน เอาสุดได้ โอ้โห มันมี flicker กูซวย <laughs> กูติ๋มเองนะครับตอนนี้ โอ้ เล่นไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะ ตอนนี้น่าจะค่อนข้างตึงไอเติมล่างที เออ mage ไม่เติมเลยนะ ผมสังเกตละ ไอคนที่เล่นไฮโน่เนี่ย ที่ผมเจอมาแล้วกันนะ ไม่เอาคนที่เขาเก่งแล้วนะครับ เอาคนที่ผมเจอแล้วกัน แม่งไม่เคยเดินเติม wave เติมเลนเลยนะ ไม่เคยเดินเติม mage ไม่เคยเดินเติม carry เลยนะครับ เป็นเหมือน creep ห่วงเลนอะ แค่เป็นแบบตัวละครห่วงเลนมากๆนะครับ คือแบบไม่ไม่สนใจเพื่อนร่วมทีมไม่แบบว่า เข้าใจแหละเออตัวมันอาจจะเคลียร์เลนช้าหรือเปล่านี่ผมไม่เคยเล่นอะนะ ผมมาไปช่วยล่างกันดีกว่าวะ คือไฮโน่มันอยู่แต่กลางอะทุกคน เออ ผมก็มาเติมทีมบ่อยแล้วนะเลนล่างนะครับ มันเล่นไม่ได้นะ ต้องลิกเตอร์งัดสวยๆโถมแวนนะครับ ผมก็เอาได้ตัวเดียวเอาแวนอะตอนเนี้ย เอ้ยใจเย็นเลยลิกเตอร์เอาให้นะ โอเคฟาร์มไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะ ตอนนี้ item ผมยังไม่มีนะ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะขึ้น item อะไรดีนะ เอามังกรดีกว่ามั้งเพื่อน เอา creep ก่อนแล้วกันนะครับ แจ๋ว เดี๋ยวต่อไปเรา อ่า ขึ้นเจาะเกาะ Broken Spear นะครับ เน้นแรงๆนะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเล่นสายขวานะครับ มาดิ เอ้ย กูสับสวน โอ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ โอเค โอเค มาดิ โอเค flicker โยกอีกแล้ว ได้มังกรก็โอเคนะ เฮ้ย ทำไมไม่ติด เอ้ย ยากว่ะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โห มันยังมี flick เห็นไหม ถ้าแวนมันมี flick อะยังไงเราก็ยังไงเราก็ยังเล่นยากอยู่ดีนะครับสำหรับ อ่า เออร์เลอร์นะ คือมันล้วงได้จริงๆ ชุดเดียวตายก็จริงนะครับ แต่ถ้ามันมี flicker หนีเราแล้วฝั่งตรงข้ามมีตัวซีซีอย่างลูเมียอย่างเงี้ย เห็นไหม ผมเข้าไม่ถึงแวนเลยนะ ก็ต้องค่อยๆเล่นไปครับ รอ item นะ ถ้ามี item ยังไงผมก็ว่ามันก็ไหวนะครับ โอเค อย่างนี้เราเคลียร์กลางกันก่อนเลยนะ ใจเย็นนะเพื่อนฝูง มาดิวะ อุ้ย ไอหนุ่มมือขวานว่ะ เท่เกิน ชอบ skin นี้สุดแล้วนะครับ เท่จัดนะ อืม ดูขวานอย่างซิ่งเฮีย สับทีกะโหลกแตก <laughs> โอเค เดี๋ยวหา Broken Spear ก่อนนะ แต่จริงๆเราจะขึ้นเป็นพวก Diminisher มาก่อนก็ได้นะครับ เอออันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดนะ ก็จะขึ้น Broken ก่อนแล้วกันนะ เน้นแรง ไหวปะวะโบอะ ไหวหรือเปล่าวะโบะไหวหรือเปล่าวะไอ้โบะไหวกูหรือเปล่ามาดิพุ่งดิพุ่งดิกูสับหน้านะบุบอื้อหือตายก่อนจะสับโอ้โหกูเสียวผมเกือบแตกแล้วทุกคนโอเคต่อไปผมจะขึ้น Diminisher นะครับ ก็มาเน้นแบบยื้อไฟให้เพื่อนด้วยนะเพราะเออร์เลอร์มันเวลามันสับมันก็ได้เลือดนะครับสับโดนหลายตัวก็เลือดเยอะนะได้เลือดเยอะอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับเลนล่างน่าจะต้องแตกนะต้องปล่อยวะผมไม่มี ulti ด้วยนะโอเคปล่อยเลยเพื่อนไม่ใช่ว่าผมมาช่วยไม่ทันนะแต่มันไม่มี ulti อะครับผมเข้าไปผมอาจจะตายฟรีนะช็อตไหนเล่นไม่ได้ผมก็ไม่เล่นดีกว่านะครับดักแวนได้อยู่นะมาดิโอเคแวนไม่อยู่นะครับอย่างนี้บ้านแตกฟรีนะแวนมาก็แตกอะแค่นั้นแหละไอ้นี่มันจะรู้เหลี่ยมเราหรือเปล่าอ่ามันน่าจะไม่รู้อ่ะมันน่าจะไม่รู้เหลี่ยมมันน่าจะไม่รู้เหลี่ยมมันน่าจะไม่รู้เหลี่ยมโอเคลิกเตอร์ได้ไปกูท่อว่ะโอเคน่าจะได้อีกป้อมนะครับเขาอยู่บนกันหมดเลยว่ะโอ้ยแต่ลูเมียอยู่ล่างนะโตโร่กำลังมานะครับได้ป้อมอยู่นะผมว่าเคลียร์ไว้เคลียร์ไว้เพื่อนตีบ้านเลยเทลเดี๋ยวผมตีคีปให้เพื่อนตีบ้านไหมฮะโอเคมาดิผมเล่นได้อยู่นะสับไปครับสองพันเจ็ดโคตรเอามาดิตีได้ดีกว่าไหมตีได้ดีกว่าไหมจูเอาดาวดีกว่านะครับผมว่าเล่นเอาดาวนะตอนนี้ยังไม่อยากโยนเท่าไหร่นะครับขอหาดาวก่อนละกันแทบไม่ได้เล่นแรงนะตั้งแต่รีมานะนี่น่าเป็นเกมที่สองเองก็จะอาจจะขึ้นแรงช้ากว่าคนอื่นเขาหน่อยนะครับเออเราไม่รีบอีกแล้วครับเล่นรีบเล่นไปแม่งก็ตึงเกินนะโซโล่มันลำบากว่ะแต่เพื่อนผมไปเล่นสิบกว่าดาวกันแล้วเออผมก็ยังไม่ได้เล่นกับมันเลยไม่เป็นไรครับเราช้าๆแต่ชัวร์นะครับก่อนจะรีแรงเคลียร์เลนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปปิดล่างนะเฮ้ยผมปิดล่างได้อยู่โอเคน่าจะตายอยู่นะครับสำหรับโบบาลอนนะพี่มาแล้วน้องไปไหนจ๊ะซึมทุบหน้ามาดิตัวไหนก็ได้กูเอาสุดนะมากูไม่ติ่มหรอกไม่ติ่มหรอกอ้าวไอ้นี่ไม่ออกโดนสับไปทีนึงนะครับเจ็บอยู่ตายตายดิครับน้องโอเคเล่นต่อได้นะเนี่ยโหอันติก็มีมังกรก็เข้านะครับสับไปดิโอ้โหสับไม่โดนใครครับเก็บสแต็กก่อนนะครับจังหวะนี้ดาบแดงต้องมาละมาดิเฮ้ยทีไปไหนอ่ะอ๋อโอ้กูไม่ได้สับสักทีเฮียกูจะตาย <laughs> ไม่ได้สับสักทีนะครับแต่เล่นได้อยู่เพื่อนมาดิ สับไปดิอุ้ยสามพันเฮียโคตรแรงลูเมียโดนทีนึง มาดิ สับไปดิอุ้ยสองพันชิบหายโดนตบไม่เป็นไรครับโดดเข้าแนวหลังครับจังหวะนี้ตายหมด ซึม มาเดี๋ยวตายมึงสับหน้า เฮ้ยโอ้โหหัวโยก ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ล็อกสักตัวดิวะ ตั้งค่าตีเลือดน้อยไว้มันก็แทนที่จะตีตัวเลือดน้อยสุดนะโยกไปโยกมาเลือดเท่ากันมั้ง โอเค ใครเพื่อนฝูง เล่นได้นะครับ ผมไม่ค่อยติ่มเท่าไหร่นะผมเจอหน้าผมโดดใส่ได้เลยนะถ้าทีมตาม ลิกเตอร์อือหือเขาได้มังกรว่ะ มาจ้าดันบนฟรีอยู่นะ ช่วยลิกเตอร์ก่อน โบน่าจะห้าวจัดนะครับอย่างนี้ไม่รอด แบบนี้โบรอดยากนะ ซึมอุ้ย หลบทำไมล่ะน้องโอเค หัวสั้นไปดิ เดี๋ยวรอผมได้ดาบแดงก่อนนะผมบอกเลยว่าทีเดียวนี้มีบันเทิงนะครับตัวบางๆนี่สามพันสี่พันต้องมีนะ เลือดครึ่งหลอดนี่โดนผมสับทีเดียวแตกอ่ะมาดูดิ เออเร่อมันมาเว้ย เคตีมังกรให้เพื่อนนะครับนี่ครับสับสับดาก็สามพันนะเอาเรื่องอยู่ ถ้าได้ดาบแดงก็สับแรงกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าไวแล้วนะครับสำหรับการตี object นะ สกอร์สิบสอง สิบสองว่ะตอนนี้ค่อนข้างเอา อ่าลูเมีย ไอ้ลูเมียว่าไงน้อง อ่า flicker แล้วก็เท่ากับแตก มาดิ สับกระโหลกอุ้ย ตีถอย เอามาดิ กูขอสับทีดีวะ โตโร่ยังสองพันนะถ้าแวนก็น่าจะจะไปเหลืออะไรนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้สกอร์ผมมาเจ็ดตัวแล้วนะ ถือว่าค่อนข้างเอานะครับก็ต้องค่อยๆเล่นนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะเออเลอร์ เราไปเล่นมากไปมันก็แบบว่าของไม่ทันมันก็ตีไม่แรงนะครับต้องเล่นแบบใจเย็นเลยนะรอแบบ ไปฆ่าตัวหลังเดียวแค่นั้นแหละเออไม่มีอะไรมากไอตัวแทงก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ carry ไปนะครับ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปหวดมันตัวแรกนะ เออ เดี๋ยวผมผมมีดาบแดงแล้วนะผมอยากอยากใส่สุดแวนนะ อยาก max อะอยาก max อะน้อง มาจ้าเล่นวะมาเดี๋ยวกู max เลยละกัน กลัวที่ไหนอะ อุ้ยไม่ทันสับตีธรรมดาพอโอเคกูแตก เออ จังหวะนี้กูอยู่เอ้า ไม่ได้บ้านด้วยเหรอนะทีมเอ้ยสวยสวยเอาดิเทลเอาดิเอาดิ วิกเตอร์มาเก็บหมดเอ้ยถอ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 ย มาดิเพื่อน ไหวหรือเปล่าเบเบ้ ใจเย็นใจเย็น มาดิ <laughs> เราเราไหวหมดนะตัวหลังอะแต่ผมแบบลูเมียกับไอโตโร่นี่แหละที่มันน่ารำคาญนะครับ มันซีซีมันขัดจังหวะผมได้ดีนะ เออผมก็เลยล้วงยากหน่อยนะครับ ลูเมียมันก็จะยืนกับแวนอะไรเงี้ย เฮ้ย พุ่งไปพุ่งมาอุ้ยถ้าโดนนะมึง เออ แล้วมาจ้ากูเอาจัดนะครับ Dark Slayer เกิดนะ wave บนเข้านะครับ ฉี่ไปเคลียร์บนอยู่นะ เล่นได้ไหม ตี Dark ดีกว่าเพื่อน burst ไว burst ไว burst ไวเลย มาครับเปิดเลยครับ อย่าไปหยอง ไม่สนนะโปรลงโปรลีกเขาเล่นกันยังไงนะครับ เรา burst ไวนะ damage เราแรงจัดอยู่แล้ว สับไปโอเค ได้เรียบร้อย โคตรไวเฮีย ไวเกิน <laughs> โอเค มา จังหวะนี้นะครับผม โอเค แต่เรา หาตังค์อีกไม่กี่บาทเอง ยี่สิบบาท สิบบาท ตายได้นี่ โอเค ตายไป เฮ้ย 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 โอ้โห ดูมันโดนผมสับ อ่ะ กูไม่เอาแวนก็ได้ ลูเมีย ว่าไง ว่าไงน้อง สี่พันเก้า มึงอย่ารอดเลย <laughs> สี่พันเก้า มึงอย่ารอดเลยเพื่อน ซึม อืม มา พี่เซ็ตของรอละน้อง กูแม็กได้หมดนะ เดี๋ยวผมเอาแวนให้สุดนะ แวนฟิกไปแล้วด้วยนะ เจอหน้าผมใส่นะ บอกแค่นี้ เราเล่นแบบไม่ติ๋ม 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 สี่พัน เอามาดิ เอาให้หมด เอาให้หมด อย่าให้มันรอดสักตัว มา ซ้ำหน้าไปดิ โอ้โห โอเคครับผมก็ จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับตานี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Errol นะครับ ไม่ได้เล่นกันค่อนข้างนานไอตัวนี้นะ คือ Errol แม่งแบบว่าแก้ตัวขาตายได้เยอะนะครับ แต่ผมแนะนำนะ ถ้าเราเจอตัวขาตายก็จริง แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมันมีแบบ ซีซี อะไรเงี้ย ผมก็ยังมองว่ามันค่อนข้างจะเข้าถึงตัวละครพวกนี้ยากนะครับ เพราะว่า เราเข้าไปก็จริงฮะ เราโดนขัดจังหวะอย่างเงี้ย เราก็สับไม่ได้ใช่ปะแต่ว่าสับเรามันมีต้าน ซี ซี นะ เออ อาจจะสับได้ทีเดียวแล้วเราก็ตาย แล้วก็แลกตัว carry มาสักตัวหนึ่งก็เออ น่าจะคุ้มแล้วล่ะมั้ง ก็แต่ถ้าเป็นไปได้มันก็ควรสับหมดทั้งตี้อะไรเงี้ยนะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับ สกอร์ สิบเอ็ด ตายสามนะ โคตรเท่ เออร์เลอร์ล่างโชกุนนะครับ เฟี้ยวจัดเลยว่ะ เออ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ อะไร ดูเลย โอ้โห เทล damage หกจุดเก้า เอ้ย ไม่ใช่ damage damage หกหมื่นนะ น้อยกว่าลิกเตอร์อีกนะครับ เทลผม โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ชนะนะครับ ไปแล้วครับ ไปน้อยหนู อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ บาย ไอ้น้อง วิว